ครับทุกท่านครับในยุคกระแสปัจจุบันนี้นะครับ เป็นยุคแห่งการบริโภคเกินนะครับ เป็นยุคที่คนเราต้องดิ้นรนทำมาหากิน หาเงินหาทองนะครับแน่นอนนะครับยุคปัจจุบันนี้คนเราก็ แปรทุกอย่างเป็นเงินนะครับแม้กระทั่งเรื่องการอาหารการกินการบริโภค ก็ เราคำนึงถึงแต่เงินตราอย่างเดียวนะครับเราไม่คำนึงถึงผู้บริโภคเพราะฉะนั้น อาหารต่างๆในยุคปัจจุบันนี้จึงเป็นอาหารตามกระแส แห่งโลกทุนนิยมนะครับ เมื่อโลกทุนนิยม มีเบ้าหลอมให้เราคิดถึงแต่เงินตราอย่างเดียวแน่นอนนะครับว่าผู้ที่ผลิตอาหารเองทำอาหารขึ้นมาเพื่อการค้า ก็ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะคิดถึงแต่เงินตราอย่างเดียวไม่ได้คำนึงถึงผู้บริโภคนะครับว่าผู้บริโภคนั้นจะเป็นอย่างไรผู้บริโภคนั้นจะรับผลกระทบอย่างไรจะได้รับสารอาหารหรือว่าสารพิษเข้าสู่ร่างกายอย่างไร จะมีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม และธรรมชาติอย่างไรนะครับสิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้ผลิตอาหารไม่ได้คำนึงถึงนะครับคำนึงแต่ผลประโยชน์คำนึงถึงแต่การค้าอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตในยุคปัจจุบันนี้จึงทำให้เราป่วยเป็นโรคกันมากมายหลายอย่างเนื่องจากการบริโภคอาหารที่ปนเปื้อนด้วยสารเคมีและก็สารพิษต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งที่มาอันดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานไม่ว่าจะเป็นโรคไตไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโรคหัวใจหรือว่าโรคต่างๆมากมายหลายโรคที่ นับวันที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้น แน่นอนนะครับสิ่งเหล่านี้ก็คือมาจากการบริโภคอาหารแทบทั้งสิ้นนะครับ เมื่ออาหารการกินเราปนเปื้อนด้วยสารเคมีจึงทำให้ผู้บริโภค มีโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคเหล่านี้มากขึ้นนะครับซึ่งกระแสสังคมในปัจจุบันนี้ก็ทำให้เราแทบจะเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะเลือกทานอาหารแบบไหนเพราะว่าในสภาวะสังคมนี้บีบให้เราต้องทำงานนะครับต้องทำงานไม่มีเวลาที่จะมานั่งทำกับข้าวไม่มีเวลาที่จะมาซื้อ สิ่งต่างๆไปทำกับข้าวไว้บริโภคจึงทำให้เราต้องจำเป็นต้องซื้อบริโภคซื้อกินซื้อรับประทาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำให้เรารับประทานแน่นอนนะครับเขาก็ต้องคิดถึงกำไรนะครับต้นทุนที่ต่ำลงไปเพื่อที่จะได้กำไรมากขึ้นแน่นอนนะครับว่า จะต้องมีสิ่งต่างๆปนเปื้อนเข้ามาอย่างมากมายนะครับที่สำคัญนะครับ อาหารนะครับที่ปนเปื้อนมากับสารเคมีก็มีมากมายด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริโภคเนื้อสัตว์ การบริโภคไก่การบริโภคเนื้อการบริโภคผักนะครับไก่ก็เป็นไก่ที่เร่งขึ้นมาจากการเลี้ยง นะครับเลี้ยงโดยใช้ฮอร์โมนใช้สารเคมีเลี้ยงโดยที่ให้เร่งให้ไก่เจริญเติบโตได้เร็วมีเนื้อเยอะๆนะครับเร่งให้ปลาเจริญเติบโตได้เร็วแล้วก็มีเนื้อเยอะๆสิ่งเหล่านี้คือการกระตุ้นให้เกิดการผิดธรรมชาติทั้งสิ้นนะครับโดยการใช้ฮอร์โมนและก็สารเคมีไปกระตุ้นให้สัตว์เหล่านั้นได้มีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติมากขึ้นแน่นอนนะครับเมื่อเราบริโภค เนื้อสัตว์เหล่านั้นเข้าไปเราก็ย่อมได้รับผลกระทบตามมาโดยเฉพาะเรื่องของการเกิดโรคร้ายต่างๆตามมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักเหมือนกันนะครับตามท้องตลาดผักตามท้องตลาดของเราก็ปนเปื้อนด้วยสารเคมีแทบทั้งสิ้นนะครับ ในการปลูกผักปัจจุบันนี้ก็ใช้ฮอร์โมนใช้สารเคมีในการปราบศัตรูพืชใช้ฮอร์โมนในการเร่งให้มีการเจริญเติบโตได้เร็ว เขียวใหญ่ดก เงางามนะครับใบก็เป็นพืชใบใหญ่ขึ้นผลไม้ก็เป็นลูกใหญ่ขึ้นผิวของผลไม้ก็ดูเรียบไม่มีรอยตำหนินะครับสิ่งเหล่านี้ก็คือเกิดจากการที่เราใช้สารเคมีใช้ฮอร์โมนในการเร่งทำให้การเจริญเติบโตและก็สีสันในการน่าบริโภคมากขึ้น แน่นอนนะครับเมื่อเราบริโภคเข้าไปเราก็ย่อมได้รับสารเคมีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แทบทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้ออาหารมาทำกับข้าวเองก็ตาม นะครับเครื่องปรุงทุกวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเครื่องปรุงก็ปนเปื้อนด้วยสารเคมีเช่นเดียวกันนะครับว่าไม่ได้มาจากธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ต้องเผชิญกับทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพืชผักต่างๆและก็เครื่องปรุงเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่ปนเปื้อนด้วยสารเคมีแทบทั้งสิ้นนะครับจึงทำให้ร่างกายของมนุษย์เราทุกวันนี้ป่วยเป็นโรคกันง่ายขึ้น แม้กระทั่งอายุน้อยๆนะครับก็เป็นป่วยเป็นโรคกันตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆนะครับซึ่งต่างจากสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนคนที่สูงอายุถึงจะป่วยเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดันเป็นโรคมะเร็งนะครับแต่เดี๋ยวนี้อายุไม่มากก็ มีอาการเป็นโรคอย่างนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น เราต้อง รู้เท่าทันนะครับเท่าทันของอาหารที่เราบริโภคทุกวันนี้เนื่องจากว่ากระแสทุกวันนี้ได้บีบคั้นให้เราจะต้อง บริโภค อาหารที่เราซื้อ กระแสทุกวันนี้บีบคั้นให้เราไม่มีเวลาที่ทำกับข้าวเพราะว่าเราก็ต้องรีบไปทำงานบีบคั้นให้เราต้องรีบเร่งมากขึ้นสิ่งไหนที่ ทำให้รวดเร็วเราก็จะนำมาบริโภคนะครับแต่ว่าผลที่ตามมานั้นมีมากมายหลายอย่างเสียเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกท่านได้รู้เท่าทันถึง 1 ระบบสังคม 2 คือระบบอาหารในปัจจุบันนี้ว่ามีวิธีการปนเปื้อนอย่างไรมากับสารพิษอย่างไรนะครับแน่นอนนะครับว่าเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับหลีกเลี่ยงได้เมื่อเรารู้เท่าทันเราจะบริโภคอย่างไรมากน้อยขนาดไหนนะครับโดยเฉพาะให้เราหันมาบริโภคอาหารที่ทำจากธรรมชาติมากขึ้นผลิตจากธรรมชาติมากขึ้นปลาก็เป็นปลาที่เลี้ยงมาจากธรรมชาติปลาก็เป็นปลาธรรมชาติเนื้อไก่ก็เป็นไก่ธรรมชาติพืชผักก็ปลูกแบบปลอดสารเคมีนะครับเพราะฉะนั้นให้เราหันมาบริโภคในสิ่งเหล่านี้เลือกบริโภคในสิ่งที่ปลอดภัยมากขึ้น และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เราได้มีเวลาได้ออกกำลังกายนะครับเพื่อที่จะขับสารพิษในร่างกายต่างๆได้ออกไปจากร่างกายสิ่งเหล่านี้จะช่วยลดในการเกิดโรคต่างๆในร่างกายลงได้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับนี่คือสิ่งที่เราอยากจะมากระตุ้นเตือนมาบอกกล่าวให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับว่าสังคมทุกวันนี้เป็นสังคมที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆได้ง่ายเหลือเกินนะครับถ้าเราไม่รู้เท่าทันเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เท่าทันเราสามารถหลีกเลี่ยงได้และก็สามารถมีชีวิตที่มีความสุขและก็ปลอดจากโรคได้อย่างยั่งยืนและก็ตลอดไปนะครับ